ยกมือบรรจงและขึ้นตรงเนื้อหัวฟากเนื้อฟากตัวผมลูกหลานเจ้าปักใต้
นกแคระแกร็น กินอาหารได้น้อย ทำอย่างไรดี สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งกับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนก วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา พูดคุยกันนะครับในเรื่องราวของอีก โรคหนึ่งนะครับนั่นก็คือโรค แคระแกร็นหรือว่านกไม่โตนั่นเองจริงๆแล้วอาการที่นกไม่โต มันเป็นโรคชนิดหนึ่งครับ โรคแคระแกร็นหรือว่าโรคที่ นก มันมีขนาดเล็กนะครับไม่โตไปตามวัยนะครับโรคนี้มันเกิดจากการมีปัญหาการมีเชื้อเข้าไปในระบบทางเดินอาหารและทำให้ระบบการย่อยของนกไม่ดีนะครับ ทำให้นกมันไม่สามารถที่จะกินอาหารเข้าไปเพิ่มได้นะครับพูดง่ายๆว่าของเก่ามันยังไม่ย่อยทีนี้พอของเก่ายังไม่ย่อยของใหม่ก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปในร่างกายได้นะครับ แล้วก็ถ้ามันหนักๆก็อาจจะทำให้เกิดการเน่า ในกระเพาะอาหารและนกก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับโรคนี้มันจะเริ่มต้นด้วย การที่นกมีขี้ติดตูดนะครับอันนี้ดีขึ้นมากแล้วนะครับเดิมทีจะขี้ติดตูดสีขาวๆเต็มตูดไปหมดนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นกระหม่อมตรงนี้ก็จะค่อยๆลีบลงนะครับลีบลงและขนก็จะไม่งอกตามวัยนะครับ แล้วก็ ขนตามตรงตามตัวอะไรแบบนี้ก็จะงอกน้อยนะครับ ก็จะงอกน้อยนะครับนกตัวนี้ อายุ32วันซึ่งจริงๆแล้วมันควรที่จะโตกว่านี้นะครับแต่มันมีปัญหาในระบบการย่อยอาหารนะครับ เขาอยากกินนะครับแต่เขากินไม่ได้ เนื่องจากว่าอาหารในกระเพาะอาหารมันเต็มนะครับของเก่ามันไม่ย่อยนั่นเองนะครับแล้วก็พอมันมีอาการมากขึ้นมากขึ้นขาของเขาก็จะเริ่มมีปัญหาจะเริ่มลีบเล็กลงนะครับ เริ่มลีบเล็กลงแล้วก็จากนั้นก็จะเริ่มผอมนะครับอันนี้ตัวนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วครับขนเริ่มงอกกระหม่อมเริ่มเต็มแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อมันมีปัญหาแล้วเราก็มาดูวิธีการแก้ปัญหาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ ถ้านก ของคุณมีปัญหาเรื่องระบบย่อยแล้วอย่าพยายามที่จะยัดอาหารเข้าไปบางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่โตเลยมันไม่โตเลยก็พยายามยัดเข้าไปยัดเข้าไปทีนี้พอยัดเข้าไปมันก็เกิดการสะสมในกระเพาะอาหารแล้วกระเพาะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเนื่องจากว่ามันเกิดการ เน่าการอักเสบนั่นเองนะครับเพราะนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็คือ เราจะใช้ยา2ตัวนะครับใช้ยา2ตัวในการแก้ปัญหายาตัวแรกใช้ในการแก้ปัญหาในเรื่องของการฆ่าเชื้อในระบบทางเดินอาหารนะครับแล้วก็ยาตัวที่2จะใช้ในการช่วยย่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอายาที่ผมใช้มาให้ดูนะครับยาตัวนี้เป็นยาตัวแรกเป็นยาฆ่าเชื้อครับยาตัวนี้รักษานะครับในเรื่องราวของระบบการย่อยอาหารในระบบทางเดินอาหาร เป็นยาฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับเพราะว่าปัญหาของเราก็คือในกระเพาะอาหารของเขาเนี่ยมีเชื้อที่ไปยับยั้งการย่อยอาหารเราก็จะใช้ยาตัวนี้เข้าไปฆ่าเชื้อ วิธีการใช้นะครับให้เราใช้ยาตัวนี้ทุกๆเช้า ใช้ประมาณสักเท่าหัวไม้ขีดได้นะครับนิดนิดเดียวนะแล้วก็คลุกกับอาหารแล้วก็ป้อนมื้อเช้ามื้อเดียวต่อวันนะครับป้อนวันละครั้งนะครับเพราะว่ายาตัวนี้ มันเป็นยาที่ฆ่าเชื้อในกระเพาะอาหารได้ก็จริงแต่ในทางกลับกันในกระเพาะอาหารของนกเนี่ยมันก็มีแบคทีเรียที่ดีอยู่ บางตัวนะครับที่จะใช้ ช่วยในการย่อยอาหาร และถ้าเราใช้ยาตัวนี้ตลอดนะครับก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารของนกมีปัญหาไปอีกทางหนึ่งเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นยาตัวนี้เมื่อนกอาการดีขึ้นหรือหายจากโรคแล้วก็ขอให้หยุดใช้ทันทีนะครับอันนี้สำหรับยา ตัวแรกนะครับยาฆ่าเชื้อ และเราจะต้องใช้คู่กับยาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลักษณะของยา ที่ใช้ในการช่วยย่อยนะครับ ยาตัวนี้เป็นยาที่ใช้ในการ ช่วย ให้การย่อยอาหารของนกดีขึ้นนะครับก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการใช้ยาตัวนี้ผมเล่าเรื่องให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง ผมเคยเจอปัญหาว่านกมันไม่ย่อยแล้วผมไปซื้อยาตัวนี้ มาให้กินพอให้กินแล้วมันย่อยดีผมก็ให้เพลินนะครับให้ในปริมาณที่มากเกินไปจนทำให้ นกกินเข้าไปแล้วถ่ายปลูดถ่ายปลูดเลยนะครับเพราะฉะนั้นยาตัวนี้ก็ต้องระมัดระวังในปริมาณในการใช้นะครับ วิธีการใช้ยาตัวนี้เมื่อเราป้อนอาหารนกจนอิ่มแล้วให้เราหยดเข้าปากนะครับ สัก 2-3 หยดนะครับ วันหนึ่งผมจะใช้ครั้งหนึ่งผมก็จะใช้ในช่วงเช้านั่นแหละเหมือนกันพอนกกิน ยาตัวแรกเข้าไปปุ๊บใช่ป่ะผมก็จะป้อนอาหารให้อิ่มพอป้อนอาหารให้อิ่มก็จะหยอดยาตัวนี้เข้าไปแล้วเราก็สังเกตดูนะครับว่าในการถ่ายท้องของเขาในช่วง 2-3 ชั่วโมงถัดมาเนี่ยมันเกลี้ยงหรือเปล่าถ้ามันถ่ายเกลี้ยงเกลาดีเราก็ป้อนอาหารใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องให้กินยาตัวนี้แล้วแต่ถ้ากรณีที่ผ่านไปครึ่งวันแล้วก็ยังเขายังถ่ายไม่หมดก็ให้เราป้อนยาตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้นอกจากการให้ยาแล้วเราก็ยังต้องเปลี่ยนวิธีการป้อนด้วยนะครับ ส่วนวิธีในการป้อนนะครับ ให้เราใช้วิธีการป้อนอาหารทีละ เล็กทีละน้อยนะครับ ให้เราป้อนคำเล็กๆนะครับ แล้วก็ให้มันบ่อยขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราป้อนเข้าไปแล้วเขาถ่ายท้องดี ก็ให้เราป้อนทุกๆชั่วโมงนะครับ ให้ทำแบบนี้ สัก 4-5 วัน เราก็จะเห็นว่าอาการนกของเราจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นกของคุณ มีอาการแคระแกร็นเนี่ยสิ่งที่คุณควรระวังที่สุดก็คืออย่าป้อนยัดเข้าไป ถ้าคุณป้อนยัดเข้าไปเนี่ยนกอาจจะเกิดอาการท้องบวมและอาจจะเกิดอาการอักเสบและตายได้ เพราะว่าอาการที่มันเป็นโรคแคระแกร็นเนี่ย ความอยากของมันก็ยังคงอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะกลืนลงไปได้แล้ว เนื่องจากอาหารเก่ามันยังไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันยังอ้าปากอยู่ แล้วคุณคิดว่ามันยังหิวอยู่ แล้วคุณยิ่งป้อนยัดเข้าไปยัดเข้าไปโดยที่ไม่ไปดูที่กระเพาะอาหารของมันเลยเนี่ย มันจะเกิด อาการที่อาหารมันสะสมในกระเพาะ แล้วมันจะเกิดอาการมันก็จะเกิดการเน่า ถ้าเน่าแล้วมันท้องเสียถ่ายปลูดออกไปได้ก็ดีครับ แต่ถ้าเน่าแล้วมันถ่ายไม่ออกทีนี้แหละมันจะเป็นปัญหาเลย มันจะเป็นปัญหาเกิดการบวมเกิดการอักเสบใน กระเพาะอาหารแล้วมันก็อาจจะตายได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องปฏิบัติตลอดนะครับสำหรับนกที่เกิดอาการถ่ายไม่ออกเนี่ยนั่นก็คือเราต้องใช้สำลี ชุบน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็กระตุ้นที่ตูดมันนะครับ เช็ดที่ตูดมันให้ไอ้คราบขาวๆเนี่ยออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะให้เขาถ่ายได้ดีขึ้น และการเช็ดตูดเนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้นให้นกถ่ายได้ดีขึ้น เมื่อมันถ่ายได้ดีขึ้น มันก็สามารถกินอาหารได้มากขึ้น เมื่อกินอาหารได้มากขึ้น มันก็จะหายจากโรคแคระแกร็นที่ว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งโรคนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อาจจะไม่บ่อยครับ แต่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเรา รู้ทันโรคเอาไว้ก่อน ก่อนที่โรคจะเกิดนะครับ เมื่อโรคมันเกิดแล้วก็จะได้แก้ปัญหาได้ จะได้ลดการสูญเสียของนกได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องราวอีกหนึ่งเนื้อหาสาระนั่นก็คือเรื่องราวของโรคแคระแกร็นและวิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ สุดท้ายกับผมช่างเชษฐ์สงขลาก็ฝาก ติดตามกับผมด้วยนะครับ ฝากติดตามในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทางตอตอหรือว่าช่องทางแอปฟ้า แอปเขียวต่างๆนะครับ ไม่ว่าท่านมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับนก ท่านจะซื้อของผมหรือเปล่าไม่ว่ากัน แต่ท่านมีปัญหาขอให้คิดถึงผม ช่างเชษฐ์สงขลา ยินดีรับใช้ทุกๆเรื่องนะครับ ยินดีตอบคำถามทุกๆคำถาม เรื่องอะไรที่ผมรู้จะตอบทันที เรื่องที่ไม่รู้จะหามาตอบให้กับทุกๆท่านสำหรับวันนี้กับผมช่างเชษฐ์สงขลา ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สำเนียงบ้านจานฟังแล้วมันแข็งแข็งโกภาษาทองแดง แข็งแข็งแต่จริงใจ